บรรยากาศยามเช้าครับที่จังหวัดเชียงรายครับแม่โขงออนทัวร์ครับกำลังจะพาไปเลาะหาแนวกินเช้าครับที่ตลาดเช้าเชียงรายหรือว่ากาดหลวงเชียงรายครับนี่ ถนนใจกลางเมืองครับงามนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยามเช้านะ พามาตลาดครับ สวัสดียามเช้าครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับอยู่ที่ตลาดเช้ากาดหลวงเชียงรายครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศเวลาหกโมงเช้าประชาชนนักท่องเที่ยวพากันมาย่างเลาะหาแนวกินเช้าครับนี่ข้างหลังครับ เป็นบรรยากาศตลาดเช้ากาดหลวงเชียงรายครับเดี๋ยวเราไปหาเลาะแนวกินแนวแซ่บที่จังหวัดเชียงรายกันครับนะว่ามีอย่างกินแน่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับกาดหลวงเชียงรายครับนี่ แนวกินครับนักเรียนพากันมาซื้อข้าวก่อนไปที่ไปโรงเรียนนะนะ พี่น้องครับ ร้านขายอาหารข้าวแกงนะครับร้านนี้ อันนี้ร้านขายโอวัลตินเต้าหู้ปลาท่องโกครับร้านนี้นี่ อาหารเช้าก่อนมาทำงานครับ อันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดครับ เพิ่นขายห่อละยี่สิบห้าบาทครับร้านนี้นะ น้ำพริกตาแดงสิบบาท ร้านขายปลาดุก ปลาแห้งแล้วก็มีพวกไก่ครับ ร้านนี้นะ อันนี้เลือดครับ เลือดหมูเลือดไก่ครับร้านนี้ โอ้ยครับนี่ต่อหัวเสือ ครับ ต่อหัวเสือนี่แมงนะครับแมงจิ้งหรีดเนาะ
อันนี้จิกง
จี้โกงเนาะครับเนาะ ต่อหัวเสือกับแมงจี้โกงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างในหมดแล้วครับแนวกินมันหลายเด้ตลาดใหญ่นะครับนี่ อันนี้น้องควายครับนี่ นี่ครับ น้องควายครับอันนี้ น้องควายแล้วก็มีพวกขิงครับแล้วก็มีพวกนี้ครับหนอนมะพร้าวครับด้วงมะพร้าวครับอันนี้ ครับ ด้วงมะพร้าวที่กาดหลวงเชียงรายครับหรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่งตลาดเช้านะ เฮ็ดมดครับนี่ เฮ็ดมดหน่อหวายก็มี หนอนไม้ไผ่ครับด้วงไม้ไผ่ อันนี้ยอดมะพร้าวอ่อนครับนี่ เอาเลย หกโมงสิบห้านาทีครับแม่โขงออนทัวร์พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ แนวกินของพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับนี่ราคาเฮ็ดบดครับเพิ่นขายขีดละยี่สิบบาทร้านนี้
เจ้าเฮ็ดลมเจ้าเฮ็ด
อันนี้หวายบ่ครับอันนี้
วายแม่นแล้วเจ้า
โอ้หวายใหญ่ขนาดครับพี่น้อง
ทางวายแกงใส่เฮ็ดลมเจ้า
หวายเชียงรายครับ บรรยากาศนะครับนักเรียนครับนี่ มาต่อซื้อกับข้าวไปกินเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนครับอันนี้ร้านขายปิ้งตับกับ หมูทอดครับร้านนี้ ร้านขายปลาครับร้านนี้ ปลาคอปลาไหลครับนี่ ปลาเสื่อมปลากระเดิด ปลากาก็มีครับร้านนี้ ครับ ปลาคอตัวนี้ขนาดครับ
ปลาข้อก็มีเนี่ยว่าปลาข้อ
คอปลาไหลพี่น้องนี่
คือจักปลาข้อ อะไร ปลาไหลปลาข้อจักล้อเด้อมาบ่หรือเมืองนี่เด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่นหมดเลย
ปลาดุกครับนี่
ใหญ่
นี่ครับปลามีเกือบทุกชนิดเลยครับปลาโคปลาไหลปลาดุกลัว ปลารวมพวกปลาเก็ตนะปลาปลาขาวปลากามีปลากดครับนี่ แนวกินครับนี่ ปลาจากแม่น้ำครับนี่ ปลาขาวปลากาปลากดครับร้านนี้ หน่อไม้ก็มีครับร้านนี้ บรรยากาศประชาชนครับมาซื้อกับข้าวไปกินครับนี่ มาเลือกซื้อปลานะ มารอเบิ่งอาหารภาคเหนือครับ ตลาดใหญ่ยาวครับของขายกันหลายครับ เชียงรายเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ครับแล้วก็ผู้คนก็อาศัยอยู่หลายนะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของตลาดสดเทศบาลหนึ่งคนท้องถิ่นจะเรียกว่ากาดหลวงเชียงรายครับไม่อย่างช่วงตีห้าครึ่งไปหาเจ็ดโมงครึ่งครับของขายเชียงรายนะครับ กาดหลวงเชียงรายไปหน่อย ร้านขายเนื้อหมูครับอันนี้หมูบดไส้อ่อนไส้เกแล้วก็มีพวกกระดูกหมูครับร้านนี้ บรรยากาศครับพี่น้องครับนี่ หอยเชอรี่ครับอันนี้นี่ หอยเต่าก็มีปลาครับร้านนี้ บรรยากาศครับประชาชนพากันมาใส่บาตรครับที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลหนึ่งครับ โอ้พี่น้องครับนี่ปลาไหลครับ ปลาไหลปลาช่อนเต่าครับร้านนี้ ร้านนี้ครับร้านขายแมงจีกุ้งครับมีทั้งแมงจีกุ้งแล้วก็พริกขี้หนูแล้วก็มีนี่ครับหมากลิ้นฟ้าครับนี่ บรรยากาศนะนะ บ้างลิ้นฟ้าเผานี่ ปลาทูครับ หน่อไม้กิมซุงครับอันนี้ หน่อไม้กิมซุงขมิ้นแล้วก็มี เอ้ยกระชายครับ ร้านขายผักสดครับ นอข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวสีไข่ ครับบรรยากาศตลาดใหญ่ยาวครับวางขายในถนนเลยครับนี่ ร้านขายค่าครับขีดละสามสิบห้าบาทร้านนี้นะ นี่ครับตลาดนี่ครับมีสองฝั่งครับทางซ้ายทางขวามือนะ ผมจะพาอย่างทางขวาซะก่อนแล้วก็ลบมาอย่างทางซ้ายครับ นี่ครับอันนี้ครับถ้าเป็นคนลาวเขาจะเรียกว่าสะคามครับอันนี้นี่ คนไทยโอ้โหอย่างอันนี้ ครับสะคามมาไปใส่อ้อหลามครับนี่แซ่บนี่ ผมเคยกินอยู่หลวงพระบางนะ ร้านขายปลาเดียวครับต่อหัวเสือครับร้านนี้นี่ อันนี้กบ
กบเจ้า
กบย่างนี่เนาะ
กบย่าง
กบย่าง นี่ครับกบย่างครับนี่คือขายจานละห้าสิบบาทครับ
ย่างห้าสิบบาท
กบย่างครับ ค่าผลไม้ครับมะกล้วยครับเพิ่งขาย
ของกล้วยกล้วยภาคเหนือ
หวีละสิบห้าบาท
ปีกล้วยป่าค่ะ
เฮ้
สวยๆที่ภาคเหนือนะคะ
เฮ้ ครับ ผักครับนี่เพิ่งขายชุดละสิบบาทห้าบาทก็มีครับ อันนี้ร้านขายหน่อไม้ต้มครับนี่หน่อไม้ไร่ต้มครับเพิ่งขายเก้าบาทครับนี่ หน่อไม้ไร่ต้มครับนี่เก้าบาทครับ หน่อไม้เชียงรายครับนี่หน่อไม้ต้มมันนะนี่เอาไปผัดเผ็ดแซ่บนี่ครับแกงเผ็ดผัดเผ็ดนี่
จะไปถ่ายช่องไหนคะเนี่ย
ครับ YouTube แม่โขงออนทัวร์ครับ
อ๋อ
ครับผม อันนี้หน่อไม้กิมซุงมั้งครับอันนี้
ค่ะ
โอ้ หน่อไม้กิมซุงครับอันนี้
ช่องอะไรบอกให้แม่เขาแม่เขาจะดูตัวเอง
ครับผม <laughs> แม่ครับอันนี้ไปทำอะไรกินครับอันนี้
เอาไปซุป
ไปซุปเนาะครับเนาะ ซุปหน่อไม้เนาะครับอันนี้เนาะ
หน่อไม้ครับ
อ๋อ อันนี้หน่อไม้กิมซุงมั้งบ่ครับ
ใช่ครับ
หน่อไม้กิมซุงครับนี่ หน่อไม้กิมซุงต้มซุปแล้วครับอันนี้ บรรยากาศครับพี่น้องเลย ตลาดเช้ากาดหลวงเชียงรายนะครับผักสดนี่หลายครับ นี่ครับประชาชนนิยมกินผักหลายเลย คณะผักกาดมีแต่ผักงามๆครับ ร้านขายเนื้อครับนี่เนื้อหมูแดดเดียวครับ เนื้อหมูซีนหมูครับหน่อหวายต้มก็มียอดมะพร้าวครับ อันนี้อยู่บริเวณสามแยกของนาฬิกาครับบนนะ อันนี้ฟักครับเพิ่นขายโลละสามสิบห้าบาทครับ ฝรั่งโลละสามสิบห้าบาท นี่ครับ อาหารการกินคล้ายๆที่หลวงพระบางครับในช่วงนี้ครับนี่ ผมเดานะเพราะผมไปปีที่แล้วนะครับมีพวกต่อหัวเสือพวกหน่อไม้ไล่ครับเพิ่นขายต่อหัวเสือที่เพิ่นขายขีดละสามสิบบาทครับโลสามร้อย ต่อหัวเสือที่เชียงรายนะครับเพิ่นเอาไปเฮ็ดเมนูน้ำพริกครับน้ำพริกต่อหัวเสือนะครับ หน่อไม้ไล่ขีดละสิบห้าบาท กล้วยหอมครับเพิ่นขายหวีละสี่สิบบาทครับนี่ ร้านนี้ ครับตลาดเช้ากาดหลวงเชียงรายกับตลาดแลงเชียงรายครับอยู่บ่อนเดียวกันเลยครับนี่อยู่บริเวณหอนาฬิกาสามแยกบนนี้แหละ มาอย่างโลกครับแนวกินหลายครับยามแลงกับหลายยามเช้าก็หลายครับนี่ยามแลงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกที่สำเร็จรูปนะครับพวกอาหารถุงนะครับส่วนยามเช้านี่ ของกินแนวสดสลายครับ โอ้ครับกล้วยอ่อนครับนี่ กล้วยเอาไปแกงใส่ไก่แซ่บเลยครับนี่กล้วยลูกฟักแล้วก็มีหน่อไม้ไล่ครับเพิ่นขายสิบบาทร้านนี้ กาดหลวงเชียงรายพี่น้อง ผมมาสายพวกครับตลาดเริ่มซื้อไว้แล้ว มาโซนนี้เป็นโซนขายพวกผักสดครับโซนนี้นะนี่ราคาหลายแน่แม่นี่มะเขือมะแตงผักกาดขาวครับกะหล่ำก็มีครับนี่เป็นขายสามบาทบ่แพงครับ บรรยากาศนะ ครับ หาซื้อข้าวจี่ครับยังไม่เห็นอยู่ ในจุดที่ผมย่างอยู่นี่ครับเขาเรียกว่ากาดหลวงเชียงรายหรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่งครับนี่ เวลาหกโมงเช้าพ่อค้าแม่ค้านี่เอาของมาวางขายหลายด้วยครับนี่ ครับผม
โอ้รายได้ไม่ดีเลย
แนวกินแนวแซ่บไทยจังหวัดเชียงรายครับ ของป่าพอมีเห็นครับพวกหน่อไม้พวกเห็ดแล้วก็มีหน่อหวายแล้วก็มีด้วงมะพร้าวแล้วก็มีไอ้ ต่อหัวเสือครับต่อหัวเสือนี่ที่เชียงรายนะครับเพิ่นจะไปเฮ็ดเมนูน้ำพริกต่อครับ ร้านขาย หมากมี่ครับนี่เอาไปแกงไปซุปหัวหน้านี่ ส้มโอทองดี แตงโมซาบะ แมงจีกุ้งครับนี่ แมงจีกุ้ง ห้าสิบบาทพี่น้อง แมงจีกุ้งถั่วฟักยาวสิบบาท เฮ็ดครับนี่ จานละสิบบาทครับ ร้านขายมะเขือเทศครับนี่ โลละห้าบาทครับ ครับ ผักกาดพี่น้องนี่ ผักกาดดอก ผักกาดดอกผักกาดซอมครับ แม่ค้าเริ่มขายเละเลยครับเพราะว่าตลาดมันใกล้สิวายแล้วครับนี่ ร้านขายฟักทองก็มีลูกฟักครับเพิ่นซับให้พร้อมครับร้านนี้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับที่ตลาดกาดหลวงเชียงรายหรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่งครับพ่อค้าแม่ค้าเอาของมาวางขาย ในกลางถนนนะครับนี่ ร้านขายชิ้นหมูผักกาดมะเขือครับนี่มะแตงครับร้านนี้ แม่ครับอันนี้เมนูยังครับอันนี้
อ่าข้าวโพดคลุกกับเป้าเจ้า
โอ
เขาเรียกผ้าข้าวโพดอะค่ะ
้ ขายบ้านนี่ครับอันนี้ต่อสุดนี่
ไหนคะ อันนี้ยี่สิบอันนี้ถุงสิบ
เอานี่ครับถุงหนึ่งครับนี่อยากซิมมันนะครับ
สิบบาท
สิบบาทเขาเรียกว่าอย่างก็ครับ
ค่ะผ้าข้าวโพด
ผ้าข้าวโพดเนาะ นี่ครับพี่น้องครับอันนี้เมนูผ้าข้าวโพดครับนี่เพิ่นจะใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่ข้าวโพดนะครับเพื่อสกัดหน้านี่ราคาชุดละสิบบาทครับนี่ ผ้าข้าวโพดครับ
ผ้า
ผ้าข้าวโพด
โอ้ยมันกี่โมงแล้วนี่กี่เจ็ดเลย
เป็นขายถุงละสิบบาทครับนี่
เจ้าสิบบาท
กินเช้ากับกาแฟคือแซ่บครับนี่
อร่อยมาก
เมนูเพื่อสุขภาพครับอันนี้
เจ้า เอาจอนไปตัวเนาะ ใส่จอนไปตัวเนาะ
นี่ได้แล้วครับแนวกินเช้าครับกินกับกาแฟนะ
อร่อยมาก
ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับเห็นแนวแซ่บไปแล้วครับนี่ อาหารเช้านะนี่ จักมันยังครับนี่ แม่ครับอันนี้มันยังครับนี่
ไหนค่ะ นี่ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวแดง
ขายยังไงครับ
ห่อละสิบบาทเจ้า
เอาข้อหนึ่งครับเอาเนี่ยครับเอาข้าวเหนียวดำครับ
เอายังใดดีเอ่ย
เอาสีดำนี่ครับ
เจ้า เดี๋ยวนะเจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูยังครับนี่
มันเป็นมันเป็นของพื้นถิ่นนะเจ้ามันเป็นของทางเหนือ
เอาดำเลยครับยังไม่เคยครับ
ไม่มีนี่มีขายทางเหนืออย่างเดียว
โอ้ครับนี่
ภาคกลางไม่มีนะจ๊ะ
อาหารภาคเหนือครับนี่อันนี้ข้าวอีปูเนาะอันนี้เนาะ
ข้าวอีตู
ครับ อันนี้มันยังครับอันนี้
นี่ก็หน้ามะพร้าว
โอ้มะพร้าวครับพี่น้อง
ข้าวลูกไข่ไอ้ตัวข้าวเหนียวแดง
ได้แล้วครับแนวกินเช้าครับนี่ทั้งข้าวโพดทั้งข้าวเหนียวดำครับเพิ่งขายตั้งถือนี่ครับสิบบาท
รสชาติจะออกเหนียวเหนียวนุ่ม
แม่ครับอาซานี่ครับนี่
ได้เจ้าสิบบาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ลองชิมดูก่อนเจ้าข้าวเหนียวแดง
นี่ครับอาหารท้องถิ่นของชาวเชียงรายครับนี่ข้าวเหนียวปูกับข้าวเหนียวดำนะครับนี่ โอ้ แม่ครับ อันนี้เนี่ยไปยังกินครับอันนี้
ได้กินได้เลย
กินได้เลยบ่ครับ โอ้ ก้ามปูนะครับพี่เนาะ ก้ามกับปูครับอาหารท้องถิ่นของชาวเชียงรายครับ
น้ำร้องกบาทก็
สาบาทครับทาน โอ้พี่น้องเอ้ยหมกปลาครับนี่
ป่าห่อสิบห้าบาท
หมกปลาของพ่อหน้าพี่น้องนี่
ปลาดุกปลาซิวสิบห้าบาท
อันนี้ปลาซิวบ่ครับอันนี้
นี่ปลาซิวนั่นปลาดุกสิบ้ห้าบาท
โอ หมกปลาซิวหมกปลาดุกครับ
อร่อยปลาซิวนี่
แกงอ่อมกบ
อันนี้ออมกบเนาะครับเนาะอันนี้
อ่อมกบ
โอ้
นี่แกงหยวกใส่ไก่เมือง
ออมกบเชียงรายครับอันนี้
อะไร
อืม
ห่อละยี่สิบถุงละยี่สิบบาท
น่ากินดูขาอุ้ยสิ
โอ้ครับขอบคุณครับ โอ้พี่น้องตัวใหญ่ครับตับก็มีเนาะนี่ ตับกบพี่น้องนี่
ไหนตับ
ตับกบ ตับมันก็มีเนี่ยเนี่ยตับเนาะ
<laughs> ครับ
อืม
ตับกบ
ขอบคุณครับ
ชอบกินขาอุ้ยมัน
นี่พี่น้องครับบรรยากาศครับ บริเวณด้านหน้าของตลาดสดเทศบาลหนึ่งหรือว่ากาดหลวงเชียงรายครับ เป็นบรรยากาศเนาะครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดเช้ากาดหลวงเชียงรายหรือว่า เรียกกันตลาดสดเทศบาลหนึ่งเชียงรายครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ